สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับลาล่านะคะ กับ Yoga with LaLa ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในห้วงอารมณ์ของ Yogaforrunners เหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นท่าอะไรนั้นจริงๆแล้ววันนี้เป็นท่าพิเศษด้วยค่ะ พิเศษตรงที่ว่าคุณครูของลาล่าเองนะคะ เป็นคุณครูสอน YouTube ของลาล่าเองนะคะ ครูโอนะคะ จากช่อง YouTube Startup นะคะ ได้ request ให้ฝึกท่านี้นะคะ การเข้าท่าที่ถูกต้องทำอย่างไรนะคะ จริงๆเป็นท่าที่หลายๆคนน่ะคิดว่าเป็นท่าง่าย แล้วคนส่วนใหญ่ที่ฝึกโยคะนะคะ จะคิดว่าท่านี้ท่าง่ายนะคะ เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเขาเท่าไหร่นะ จะเป็นท่าอะไรนั้นนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ท่าที่ลาล่าได้เกริ่นไปที่ช่วงแรกนะคะ นั่นก็คือท่า Cat and Cow นั่นเองค่ะ จริงๆ Cat Cow เนี่ยเป็นท่าที่คนที่ฝึกโยคะเนี่ยจะรู้เลยว่ามันต้องทำอะแล้วท่านี้มันประโยชน์เยอะมากนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เริ่มฝึกโยคะกับลาล่าก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่า แต่ละคลิปที่ลาล่าให้ flow หรือว่าจะเป็นbasic yoga หรือว่าวิญญาสโยคะนะคะ ลาล่าจะใส่ท่า cat cow ไปให้เสมอนะคะ เพราะลาล่ารู้ถึงความที่มันมีประโยชน์มากนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อครูโอ request มานะคะ แล้วมันก็เป็นช่วงที่ลาล่าทำโยคะ for runners พอดีเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมาะมากเลย เพราะระหว่างที่เราวิ่งนะคะ เท้าเราเนี่ยกระทบกับพื้นใช่ไหมคะ แรงสั่นสะเทือนนะคะ มันขึ้นมาถึงข้อเท้า หัวเข่า หลังขึ้นไปศีรษะไหล่เลยขึ้นหมดเลยนะคะ เราอาจจะลืมให้ความสำคัญตรงนี้ไปนะคะ เราไปเน้นการยืดขาอย่างเดียวจริงๆมันไม่ได้เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ลาล่าจะมาให้เพื่อนๆนะคะ รู้จักการเข้าท่าและการทำท่า Catcow ได้อย่างถูกวิธีจะได้ไม่บาดเจ็บกันนะคะอ่ะเดี๋ยวลาล่าหันข้างก่อนนะ หลายคนที่ฝึกโยคะกับลาล่านะคะ จะสังเกตได้เลยว่าลาล่าจะชอบพูดว่าไหล่ห่างหู แล้วทุกคนจะแบบว่าไหล่ห่างหูคืออะไรไหล่ห่างหูเนี่ยมันคืออย่างนี้ค่ะจริงๆไหล่มันห่างหูอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลาล่าจะจินตนาการนะคะว่าสมมติตรงนี้เป็นพื้นนะแล้วเราจะต้องเอามือกดพื้นนะคะในท่า Catcow ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยสังเกตนะคะว่าหัวไหล่ของลาล่าเนี่ยกับหูเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย บางท่านะคะ เช่นท่า Catcow หรือ cobra นะคะ ที่เราจะต้องกดมือลงไปนะคะ บางคนกดพื้นลงไปปุ๊บเนี่ยหัวไหล่ยกขึ้นมาเนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ ไหล่มันไม่ได้ผ่อนคลายอยู่ เรายกไหล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ให้กดไหล่ลงไปหรือปล่อยไหล่ธรรมดานะคะ อันนี้คือเรียกว่าไหล่ห่างหู ถ้ากดแล้วยกขึ้นมาเนี่ยคือมันใกล้หูแล้วเนาะขยับให้มันห่างหูลงไปนะคะ อันเนี้ยคือเป็นคำที่ลาล่าพูดนะคะว่าไหล่ห่างหูไหล่ห่างหูให้เพื่อนๆเนี่ยนึกถึงตรงนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าท่านี้กันนะคะ ท่านี้นะคะเราจะต้องวางเข่าทั้งสองข้างนะคะ ลงที่พื้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆฝึกตามคลิปภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดว่า all four นะคะ เพราะว่ามันมีการกระจายน้ำหนักที่ 4 จุดก็คือเข่าทั้งสองข้างแล้วก็มือทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ หรือจะเรียกว่า table top ก็ได้นะคะ ที่ลาล่าชอบพูดก็คือ การเอามือกดพื้นนะคะ แล้วก็ เอาเข่าวางที่พื้นเนาะ ปลายเท้าเนี่ยเราจะไม่ต้องกดน้ำหนักอะไรเลยนะคะ ปล่อยเขาวางราบสบายๆนะ ทีนี้ให้ดูการวางมือนะคะ มือเนี่ยนะคะ เวลาวางกดลงไปที่พื้นเนี่ยให้ข้อมือกับหัวไหล่เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ นิ้วมือกระจายออกให้กว้างเลยค่ะ วางน้ำหนักกระจายให้ดีนะคะ ลงไปที่ฝ่ามือ ทีนี้ดูนะคะ คนที่เป็น hyper rotation hyper rotation นะคะ ก็คือไอ้ข้อพับตรงนี้ดูนะคะ hyper นะ เวลากดพื้นนะคะ มันจะบิดออกมาข้างหน้าแบบนี้เลยเนี่ย พวกนี้ให้ระวังนะคะ ปรับลงมาหน่อยนะคะ ให้ข้อพับทั้งสองข้างเนี่ย ข้อศอกเนี่ยมันหันเข้าหากันนะคะ คือบางทีลาล่าเข้าใจนะคะว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำท่าแล้วเราทำไม่ได้เนี่ย ให้เพื่อนๆเข้าใจว่า โอเค ปรับนิดนึงนะคะทำไม่ได้เป๊ะเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างการวางมือนะคะ ในบางที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยวาง แล้วส่งตรงไปข้างหน้านะคะ ลาล่าเห็นด้วยนะคะในการที่จะต้องเรียนรู้ alignment นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของลาล่าส่วนตัวนะ ตั้งแต่ที่เรียนโยคะมาแล้วเราสังเกต ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเองหรือดูนักเรียนต่างๆนะคะ การที่เรารู้หลัก alignment เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำท่าเหมือนที่หนังสือ แล้วเราเรียนมันบอกได้เป๊ะๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสค่ะ ถ้าวางมือแล้วรู้สึกนะคะอย่างเช่นวางมือไปแล้วเจ็บ แล้วขยับนิ้วปรับหน่อยก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อย่างไอ rotation ที่ลาล่าบอกนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันปรับมาไม่ได้ก็ให้มันรู้ว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ เท่านั้นเองค่ะ ลาล่าจะไม่ได้เน้นอะไรมากเนาะ อยากจะให้ทุกคนทำแล้วสบาย แต่รู้หลักการไว้มันก็ดีใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าท่าต่อนะ ทีนี้เรากดมือนะคะ วางมือให้ถูกไปแล้วนะ เข่านะคะ เราให้เน้นให้หัวเข่านะคะ อยู่ใต้สะโพกเราพอดีนะคะ มันจะอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ บางทีเราวางมือไป มือมันอาจจะขยับนู่นนี่นั่นไม่ได้ตรงอยู่กับ ข้อมือกับหัวไหล่เป๊ะๆเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันควรจะอยู่ในแนวนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตหัวไหล่ลาล่ากับ ตรงนี้นะคะช่วงกระเบนเหน็บของลาล่านะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ในท่าวัวนะคะ วัวเนี่ยหลังเขาจะแอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะหย่อนหลังลงมาเยอะๆแต่ไม่ได้ให้เอาหัวไหล่ลงมา จมอยู่กับสะบักไหล่อย่างนี้นะคะ ไหล่นะคะอย่างที่ลาล่าบอกมือกดพื้นนะคะ ไหล่เนี่ยให้ห่างหูสบายๆไว้เลยนะคะ ขยับแค่ช่วงตรงนี้นะคะ ดูนะสะโพกของลาล่านะคะ อันนี้คือคาวนะคะ แอนสะโพกขึ้นไปข้างบนนะคะ กระดูกหางเราเนี่ยก็จะชี้ฟ้าไปด้วยนะคะ แอนแต่หลังลงมานะคะ หายใจออกค่ะแมวท้องโก่งหลังขึ้นให้สูง ดูนะคะ ดูสังเกตบริเวณหลังล่างของลาล่านะ ค่ะแมวท้องโก่งหลังขึ้นให้สูงนะคะ จะทิ้ว นะคะมาด้านหน้า ทิ้วกระดูกเชิงกรานมาด้านหน้านะคะ ทิ้วกระเบนเหน็บ นะคะ กระดูกหางมาด้านหน้า ปล่อยศีรษะสบายๆนะคะ ตาจะมองตรงไหนก็ได้ บางคนอยากมองเขาก็มอง มองสะดือก็มองไปไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้านะคะ
แอนหลังลงเงยหน้าขึ้นนะคะ ท่านี้ได้ยืดเหนียงด้วยนะเนี่ย เราหายใจก็เต็มปอดนะคะ เพราะเราแอนหน้าอกอยู่ หายใจออกค่ะแมวท้องโก่งหลังขึ้นมาค่ะ
สังเกตลาล่าให้ดีนะคะ ดูนะ อีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้าค่ะ
ไหล่ไม่จมลงมานะคะ กดไหล่ให้ห่างหูไว้นะคะ กระจายน้ำหนักที่มือให้ดี ปลายนิ้วมือจิกพื้นด้วย หายใจออกขมวท้องนะคะ
กระดูกสะบักลาล่าจะกดแยกออกจากกันนะคะ ปล่อยศีรษะลงมาสบายๆ
กลับตรงกลางค่ะ หายใจเข้า ลาล่าจะชอบปิดท่านี้ด้วยท่าชายโพสนะคะ ก็หมอบยืดหลังคลายนิดนึงนะ วางหน้าผากลงไปค่ะ ก่อนจะลุกขึ้นมาก็มองที่เสื่อแป๊บนึง แล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองนะคะ ง่ายไหม <laughs> ง่ายนิดเดียวเองนะคะ จริงๆแล้วท่านี้เป็นประโยชน์มาก ลาล่าจะทำ ทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าเวลาลาล่าจะเต้นอาราบิกหรือยกเวทเนี่ย ลาล่าจะต้องคลายกล้ามเนื้อนะ แล้วนักวิ่งนะคะฝากไว้เลยค่ะ ท่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำก่อนวิ่งนะคะ แล้วก็หลังวิ่งนะคะ เพื่อที่จะไปคลายช่วงกระดูกหลังนิดนึงนะคะ เราจะยืดแต่ขาอย่างเดียวไม่ได้เนาะค่ะเดี๋ยววันนี้ลาล่าไปก่อนนะคะ พูดเยอะมากก็เดี๋ยวพูดผิด ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ติดไมค์มานะคะ เพราะว่าชาร์จแบตแล้วมัน ลืมไปค่ะว่ามันชาร์จอันเดียวไม่ได้มันต้องชาร์จ2อันนะคะ ยังไงกลับมาพบกับลาล่ากับคลิปดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลาล่าด้วยนะคะ ฝากคลิปของลาล่าด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ